กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ หรือผู้ที่ผูกดวงลัคนาแล้ว ลัคนาคุณอยู่ในลัคนากรกฎนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยากรณ์ช่อง The Star 954 หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่24 24 พลังบวกนะคะ การอ่านดวงของช่อง The Star นะคะ เป็นการอ่านแบบ General Reading ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูโดยภาพรวมจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางครั้งไม่ตรงเลยก็มีก็ขอให้ท่านผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดีด้านบวกไปนะคะ สิ่งไหนไม่ใช่ สิ่งไหนท่านมองว่าไม่ใช่ฉันนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่อยากได้ก็ผลักออกไปนะคะ ก็ขอให้กอบโกยในพลังงานด้านดีด้านบวกไปนะคะ นะ หรือบางคนบอกว่าอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว อยากจะปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะ แล้วก็ ID Line ที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ อัตราค่าบริการหมอดาวได้ขึ้นไว้ให้ทุกคลิปนะคะ สามารถที่จะกดดูได้นะคะ ตรงคำอธิบายนะคะ มีให้ทุกคลิปเลยนะคะ ขอให้แอดกันมาแบบว่าในเรื่องดวงนะ <laughs> นะคะ บางคนแบบว่าทักมาแบบสวัสดีตอนเช้าสวัสดีอะไรอย่างนี้นะ นะคะ ขอให้มาในเรื่องของการดูดวงอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูดวงกันอะไรกันนะคะ ถ้าแบบคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย หมอดาวก็อาจจะคุยทักทายในครั้งแรกนะคะ ถ้าแบบคุยเล่นบ่อยๆนี่ก็ถ้าไม่ตอบก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำงานนะคะ เป็นการคุยในเรื่องของการทำงานนะคะ ไลน์นี้เป็นการดูดวงนะ ไลน์ดูดวงได้อะไรอย่างนี้นะคะ ทักมาครั้งแรกก็คุยนะคะ แต่ถ้าทักครั้งต่อๆไปแบบคุยนอกเรื่องในเรื่องของการสัพเพเหระเนี่ยหมอดาวไม่ได้ตอบนะคะ สัพเพเหระไม่ได้ตอบ <laughs> นะคะ ก็อย่าโกรธกันนะจ๊ะ เป็นการดูดวงนะคะ เป็นไลน์ช่องทางการดูดวงนะคะ ปรึกษาดูดวงนะคะ สัพเพเหระไม่ได้ตอบนะคะ มา เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ชาวราศีกรกฎดูสิคะว่าในเดือนกุมภานี้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎชาวลัคนากรกฎบ้างคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวกรกฎและก็ชาวลัคนากรกฎที่เข้ามารับชมและรับฟังคลิปนี้ด้วยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนกุมภานี้ ชาวกรกฎชาวลัคนากรกฎอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ชาวกรกฎชาวลัคนากรกฎ 9 ดาบ พลังงานเครียดนะ ตัวตนคุณอาจจะรู้สึกเครียดรู้สึกเหนื่อยนะคะ ในเรื่องที่ผ่านมา Chariot นะคะ Chariot และอะไรคะ Six of Cups 7 ดาบ Two of Cups 9 ถ้วย Death คุณอาจจะกำลังจะจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะ ชาวกรกฎนะคะ นะ มีพลังงานจบบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวตนคุณได้ไพ่9ดาบนะคะ คุณอาจจะมีพลังงานในเรื่องของความเครียด ความ เหนื่อยหน่าย ความท้อแท้ นะคะ การงานเนี่ย คุณอาจจะจบในเรื่องของการงานเก่าๆ หรือว่าจบในเรื่องของการงานจากที่เดิมๆนะคะ บางคนลาออกจากงานเก่านะคะ บางคนลาออกจากงานเก่านะคะ บางคนอาจจะถูกให้ออกจากงาน นะคะ บางคนอาจจะลาออก ถูกให้ออกนะคะ มีความเครียดนะคะ จบจากสิ่งเดิมๆ เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ชาวราศีกรกฎคุณจะสามารถเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ภายในเดือนนี้ได้ นะคะ หรือบางคนน่ะอาจจะทำเรื่องออกต้นเดือน หรือบางคนอาจจะทำเรื่องออกแบบกลางเดือนก็ได้ แล้วก็มีงานใหม่รออยู่แล้วนะคะ บางคนอาจจะเริ่มต้นงานใหม่กลางเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ มันมีพลังงานของการจบบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะมาอยู่ไม่ไหวแล้วเครียดมามากมายก่ายกองนะคะ จบบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการเริ่มต้นในเดือนกุมภาของคุณนะ ชาวกรกฎนะคะ ไพ่ขึ้นนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงของ เกี่ยวกับทางด้านความเป็นความตายของผู้คนนะคะหมอพยาบาลแพทย์หมอพยาบาลนะคะหรือบางคนที่อยู่ในแวดวงของการทำมูลนิธิต่างๆที่เป็นอะไรที่แบบช่วยเหลือผู้คน นะคะการทำอะไรที่ช่วยเหลือผู้คนมูลนิธินะคะช่วยเหลือผู้คนยากไร้ช่วยเหลือผู้คนตกยากนะคะถึงหรือแม้แต่แพทย์หมอพยาบาลเนี่ยนะคะเดือนนี้เนี่ยการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ นะหรือคนที่อยู่ในสายงานของกินของใช้ของสวยงามเหมือนกัน คนที่อยู่ในแวดวงของกินของใช้ของสวยงามคุณอาจจะจบในเรื่องของผลิตภัณฑ์เดิมๆเนี่ย นะ อันเดิมไม่ดีและไม่เอาแล้วไม่ขายแล้วเปลี่ยนมาขาย ยี่ห้อใหม่เปลี่ยนมาขายแบรนด์ใหม่ หรือ rebrand ใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะคุณอาจจะ rebrand ใหม่อะไรใหม่นะคะแต่อยู่ในลายเดิมอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเป็นลักษณะเป็น rebrand ก็ได้หรือผลิตภัณฑ์เดิมไม่ขายแล้วก็ได้นะคะขายผลิตภัณฑ์ใหม่ขายใหม่ๆนะคะมันอาจจะจบสต็อกในเดือนนี้ก็ได้หรือจบสัญญาเดิมๆจบดีลเดิมๆกับบริษัทเดิม ออเดอร์เดิมออเดอร์เก่าอะไรที่มันค้างสต็อกมานานคุณอาจจะเคลียร์ทิ้ง อาจจะโละทิ้งอาจจะมาเลก็ได้ นะคะคุณอาจจะเลคุณอาจจะอะไรภายในเดือนนี้ก็ได้นะคะอาจจะจบสิ้นภายในเดือนนี้นะคะเริ่มต้นผลิตภัณฑ์ใหม่เริ่มต้นแบรนด์ใหม่ นะคะเพราะว่ามีพลังงานจบบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆภายในเดือนนี้นะคะหรือจบในเดือนนี้ เริ่มต้นต้นเดือนหน้าก็ได้หรือบางคนเริ่มต้นปลายเดือนก็ได้เช่นกัน นะคะในเรื่องของการทำงานนะคะที่เห็นชัดก็คือคนที่จะโดดเด่นก็คืองานสายงานต่างประเทศ นะคะสายงานต่างประเทศนะคะการติดต่อการเดินทาง นะคะเกี่ยวกับทางด้านการขนส่งเงี้ยนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในเรื่องของการงานนะคะหรือมีการดีลงานใหม่ๆก็ได้อาจจะจบงานเดิมๆเริ่มต้นงานใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะคะคนที่ทำงานติดต่อสายงานเกี่ยวกับทางด้านต่างประเทศนะคะหรือคนที่อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับทางด้านแพทย์หมอพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าจะเยอะ นะคะในเดือนนี้ลูกค้าจะเยอะจะเป็นลักษณะการอาจจะ ดีลไว้ภายในเดือนนี้นะคะดีลไว้ภายในเดือนนี้หรือเป็นการแนะนำบอกกล่าวบอกต่อนะคะ จากลูกค้าเดิมๆนะคะ คุณจะได้ลูกค้าใหม่จากลูกค้ารายเก่านะคะเป็นการบอกต่อกันมามาทำที่นี่สินะคะมาทำที่นี่สิมาทำกับหมอคนนี้สิมาทำกับ สถาบันนี้สิมาทำกับโรงพยาบาลนี้สิ ก็ได้นะคะหรือแม้แต่การผ่าตัดที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยทั่วไปด้วยก็ได้นะคะคุณก็จะต้องมีการแบบ รับลูกค้านะคะจากการบอกต่อจากการบอกกล่าวนะคะคุณจะได้รับลูกค้าราย ใหม่จากลูกค้ารายเก่าเป็นการบอกต่อเป็นการบอกกล่าวกันนั่นเอง นะคะในเรื่องของ คนที่อยู่ในแวดวงแพทย์หมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่ความสวยความงามด้วยเช่นกัน นะคะที่บอกไปคุณอาจจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ได้ นะคะเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์เดิมเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เดิมเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มันมีคนรู้จักมากขึ้นหรือเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากขึ้นนะคะในเรื่องของการขายของนะของกินของใช้ของสวยงามอ่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มากขึ้นนั่นเองจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิก จบจากสิ่งเดิมๆเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะคะในเรื่องของการงานนะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นนะคะจะมีลูกค้ามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคุณจะทำงานหนักมากขึ้น นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีลูกค้ามากขึ้นลูกค้าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยคือเขามีความทุกข์ไง นะคะไพ่เนี่ยขึ้นพลังงานแบบว่าจะต้องช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์ให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้น นะคะนั่นเอง นะชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะมีคนที่แบบว่า มีความทุกข์ใจไม่ว่าจะเป็นทุกข์เรื่องหน้าทุกข์เรื่องร่างกายนะหรือแม้แต่กระทั่งหมอดู นะคะได้ด้วยเช่นกันนะคะคนที่มีความทุกข์ยากก็จะมาปรึกษาคุณนั่นเองนะคะหรือคนที่อยู่ในแวดวงเกี่ยวทางด้านมูลนิธิ ที่จะต้องช่วยเหลือคนน่ะนะคะมูลนิธิต่างๆเนี่ยคุณจะมีงานเยอะมากขึ้นจะมีคนที่มา ขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะจะมีคนที่มาขอความช่วยเหลือกับคุณคุณก็จะต้องปลดปล่อยเขาให้คลายทุกข์เขาให้เขามี สุขใจอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะหรือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน นะคะชาวกรกฎนะคะ นะก็จะเป็นลักษณะเป็นพลังงานแบบนี้ นะคะหรือแม้แต่คนที่วางแผนจะผ่าตัดนะ ชาวกรกฎหรือคุณจะวางแผนการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมก็ดีนะคะหรือแม้แต่ การผ่าตัดที่เกี่ยวกับทางด้านโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ นะคุณอาจจะได้คิวภายในเดือนนี้หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้หน้าดูดีดูสวยขึ้นอะไรขึ้นนะคะ ชาวกรกฎนะคุณจะได้ลูกค้าเก่า คุณจะได้ลูกค้าใหม่จากลูกค้าเก่า นะคะชาวกรกฎนะ คุณมีโอกาสจบงานเดิมๆเริ่มต้นในงานใหม่ๆนะคะหรือว่าจบอะไรเดิมๆจบจากคนเดิมๆนะคะจบจากรายเดิมๆรู้เช่นเห็นชาติใครบางคนเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะชาวกรกฎนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการเงิน เนี่ยนะคะคุณมีโชคมีลาภจากอะไรมีโชคมีลาภจากเลขรถ เลขรถให้โชคนะคะจะเป็นรถคันเก่ารถคันใหม่ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ นะรวมถึงคุณมีโอกาสเดินทางได้ด้วยนะชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภานี้นะคะคุณอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับทางด้านการเดินทางนะรวมถึงคนที่ทำงานต่างประเทศได้ด้วยนะคะติดต่อต่างประเทศได้ด้วย นะคะมีโอกาสได้เดินทางไกลได้เดินทางต่างประเทศ นะคะชาวกรกฎ ในเรื่องของการเงินการทองมีโชคมีลาภนะคะหรือได้เงินได้ทองจากการดีลงานใหม่การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ได้เซ็นสัญญาได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันอาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนะคะในเรื่องของการงานใหม่ดีลงานใหม่เซ็นสัญญา new project new product อะไรอย่างนี้ นะคะชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีโชคมีลาภดีใช้ได้ นะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะจบจากใครบางคนได้ด้วยนะคะคนโสดเนี่ยอาจจะเพิ่งจบมานะคะเพิ่ง แยกทางกันหรือว่าเพิ่งแบบว่าเพิ่งอกหัก ได้ด้วยนะคะชาวกรกฎหรือว่าเพิ่งจบจากใครบางคนรู้เช่นเห็นชาติใครบางคนนะคะ จับได้ว่าเขามีใครหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎนะคนโสดนะคุณอาจจะเพิ่งโสดนะรวมถึงว่าชาวกรกฎมีคนเข้ามาได้ด้วยนะคะภายในเดือนนี้อาจจะเป็นคนรักต่างวัยเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ นะคะเป็นรักต่างวัยเป็นอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาแต่คุณก็อาจจะแบบไม่ค่อยสนใจคุณอาจจะแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันชาวกรกฎนะคะคนโสด นะคะรวมถึงคนรักเก่ากลับมาก็ได้ด้วยเพียงแต่ว่าคุณจะให้โอกาสหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะชาวกรกฎนะ คนมีคู่มีครอบครัวแล้วคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยนะคะมีปากเสียงหรือว่ามีอะไรที่แบบว่า ไม่อยากให้แฟนรู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแฟนรู้แล้วแฟนจะโกรธนะมีความปิดบังอำพรางซ่อนเร้นได้ นะคะทะเลาะกันบ่อยได้ด้วยนะรวมถึงคุณอาจจะได้จบจากใครบางคนได้หรือ จบกันมาแล้วก็ได้ นะคะ คุณอาจจะจบกันมาแล้วก็ได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าจบแล้วก็สามารถที่จะคืนดีกันได้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามันมีไพ่สองถ้วยอ่ะถึงจะเฮิร์ตยังไงก็ยังรักกันอยู่ยังแบบมาขอคืนดีกันถึงแม้ว่าบางครั้งจะเจ็บช้ำแค่ไหนก็แบบให้อภัยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะคะรวมถึงคนที่อยู่ในกลุ่ม LGBT ก็ได้ด้วยนะคะ นะเพราะมีไพ่9ถ้วยอะนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีลักษณะที่แบบว่าแฟนเราหรือว่าสามีเรานะคะภรรยาเราไปดึงดูดคนอื่นเข้ามา ก็ได้เช่นกันนะคะดึงดูดเพศตรงข้ามหรือดึงดูดเพศเดียวกันมาหาตัวเองนะคะก็ต้องดูแลก็ต้องเทคแคร์กันให้ดีนะในเรื่องของความสัมพันธ์คนที่มีครอบครัว สุขภาพคุณอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดนะในเรื่องของศัลยกรรมก็ได้ นะคะอาจจะวางแผนไว้แล้วว่าจะศัลยกรรมเดือนนี้นะคะ เดือนนี้อยากจะเปลี่ยนหน้าใหม่อยากจะยกหน้าใหม่นะคะคุณจะจบจากหน้าเดิมๆคุณจะได้หน้าใหม่กลับมา เห็นไหมคะ <laughs> หรือบางคนวางแผนที่จะผ่าตัดในเรื่องของร่างกายก็ได้นะคะ หรือเกิดที่จากโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะคุณอาจจะ มีในเรื่องของ อะไรที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายโรคเสื่อมของร่างกายโรคเครียดโรคนอนไม่หลับโรคอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้ด้วยนะคะความเครียดความนอนไม่หลับ นะคะ คอบ่าไหล่เครียดนอนไม่หลับนะคะ อะไรที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายนั่นเองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะชาว ราศีกรกฎนะคะโรคอ้วนด้วยก็ได้นะคะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะคะถ้าคุณคิดว่าดวงนี้คือดวงของคุณคุณก็สามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้นะคะสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ